อยู่ตัวคนเดียวไร้เพื่อนญาติพี่น้อง คฤหาสน์ปูดำ สรารัตน์ อดีตนางงามนักแสดงดังหลังแยกทางเจ้าสัว หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตากันดีว่า นักแสดงสาวสวยรวยเสน่ห์คนนี้มีดีกรีเป็นถึงรองนางสาวไทยปี 2529 รวมทั้งตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสเอเชียแปซิฟิกอีกด้วย สำหรับปูดำ สรารัตน์ หรุ่มเรืองวงศ์ที่มาเยือนรายการต้มยำอมรินทร์ได้เคลียร์ชัดเรื่องที่หยุดรับงานละครเพราะด้วยเหตุผลของเรื่องเวลา ยอมรับว่าในตอนนี้มีตัวเองมีเพียงกัลยาณมิตรสายบุญเท่านั้น ในส่วนของชีวิตอยู่ตั้งอธิษฐานจิตภาวนาว่าถ้าจะหรือเป็นอะไรก็ขอให้ไปแบบดีๆ เรียกว่าหายหน้าหายตาจากจอละครไปนานมาก เพราะในช่วงหนึ่งเราจะเห็นหน้าพี่ปูดำบ่อยมาก ฝากฝีไม้ลายมือในละครโดดเด่นหลากหลายเรื่อง หายไปเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วทั้งปีไม่ได้รับละครเลย เพราะว่าเมื่อ2 ปีก่อนหน้านี้รับละคร1 ปี 5 เรื่อง ซึ่งช่วงนั้นช่วงที่ไม่ได้ดูแล ทุกวันนี้ยังมานั่งคิดถึงเลย แต่ว่าละครเขาก็ต้องถ่ายและออกอากาศ เราเลยรู้สึกว่าการที่เรารับงานแสดงเราทำเพื่อครอบครัว แต่เมื่อเราทำเยอะไปจนเราไม่ได้กลับไปดูแลเขา เราเลยมีความรู้สึกว่าเราทำไปเพื่ออะไร เพราะวันนั้นตอนที่เขายังอยู่กับเราก็มีงานเราก็เลยไม่สามารถกลับไปดูแลเขาอย่างเดียวได้ พอเราจบทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับแม่พร้อมกับละคร เราเลยมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว เราอยากจะพักมากแล้ว ทุกวันนี้เรียกได้ว่าเราอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าวัยนี้ให้มาพูดถึงเรื่องแฟนบอกตรงๆรู้สึกเฉยแต่ก็ไม่ได้ปิด เดี๋ยวหาว่าวันนั้นคุณปฏิเสธเสียงแข็ง บุ๋มกัลยาณมิตรที่ดีทางด้านสายบุญที่จะไปวัดด้วยกัน แต่พอเราเสร็จเรียบร้อยทำบุญเสร็จ เราก็ต่างคนต่างแยกย้าย ส่วนเพื่อนสนิทที่คิดอะไรไม่ออกเราจะโทรหา ทุกวันนี้คิดอะไรไม่ออกคือโทรหาพระพี่ชาย ซึ่งทุกวันนี้เราคุยอยู่แค่2 คนคือพระพี่ชาย